สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับน้องกุ้งอีกเช่นเคยนะคะ เจ้าเก่าเจ้าเดิมน้องกุ้งพอเพียง วายพีพี ออโต้ วันนี้มีรถนะคะที่ผ่อนสบายๆนะคะ ผ่อนเพียงเดือนละ สี่พัน นิดๆเท่านั้นนะคะ เป็นรุ่นอะไรนั้นอยู่ที่หน้าตรงหน้าเราแล้วนะคะ เป็นเจ้า TOYOTA Yaris นะคะ หนึ่งจุดห้า อี เป็นตัว J นะคะ รุ่นนี้นะคะจากจะบอกว่านะคะเป็นแฮชแบ็กห้าประตูประหยัดน้ำมันสุดๆนะคะ ตัวน้องกุ้งเองก็ใช้อยู่นะคะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาชมรถรอบคันกันค่ะ มาเลยค่ะ เริ่มจากไฟหน้าของเขานะคะ ไฟหน้าของเขานี่ก็ยังสวยงามนะคะ สีของเขานะคะ สีดำเนี่ยก็ยังสวยงามมากเลยนะ เขาเรียกว่าอะไรอะสะอาดสะอ้านเนาะ
ครับ
ค่ะ ถัดไปค่ะ ในส่วนของล้อนะคะ ตัวนี้ก็มาพร้อมล้อแม็กเรียบร้อยแล้วนะคะ ล้อแม็กก็จะเป็นแม็กขอบสิบห้านะคะ ตัวนี้นะคะ ไฟเลี้ยวก็อยู่ตรงแก้มด้านซ้ายนะคะ
อ่ามีไฟเลี้ยวตรงแก้มด้านซ้ายด้วย
ใช่ค่ะ เดี๋ยวถัดมามาดูในส่วนของข้างในกันต่อเลยค่ะ ข้างในของเขานะคะ ตัวนี้จะเป็นเบาะผ้านะคะ แล้วก็จะมาพร้อมกับวิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม นะคะ ในส่วนของพวงมาลัยเขาก็เป็นพวงมาลัยสามก้านจับถนัดกระชับมือนะคะ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้ค่ะ เป็นปุ่มปรับ กระจกไฟฟ้านะคะ มีมาพร้อมไฟตัดหมอกเรียบร้อยแล้วนะคะ มาในส่วนของเกียร์ค่ะ ตัวนี้ก็เป็นเกียร์ออโต้ขับง่ายขับสบายนะคะ เดี๋ยวเราไปชมด้านหลังกันต่อเลยค่ะ ข้างหลังของเขานะคะ สภาพก็ยังสวยงามมากๆเลยนะคะ อ่า ชมเลยค่ะนะคะ เบาะข้างหลังตัวนี้นะคะ สามารถปรับพับได้เนาะ ปรับพับแยก หกสิบ สี่สิบ อ๋อ อันนี้ไม่ใช่ หกสิบ สี่สิบ นะคะ ปรับพับแยกได้ อ่า นี่ค่ะ นะคะ
กว้างขึ้นนะครับ
ใช่แล้ว
นี่ก็
ตัวนี้นะคะ เป็นที่วางของได้นะคะ สมมติว่าเราจะไปซื้อ ซื้ออาหารทะเลอะไรพวกนี้ นะคะ ตัวนี้เอามาลองได้ เพราะว่า เคยมีประสบการณ์แล้วค่ะ ลูกค้า ไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะ ไปซื้อปลาหมึกวางอย่างนี้เลยค่ะ พรุ่งนี้เปิด เปิด เปิดรถมานะคะ กลิ่นนี่แบบ จะเป็นลมเลยค่ะ จะเป็นลมเลยค่ะ
จะเป็นลม
ตอนนี้นะคะ สามารถแกะออกมาอย่างนี้ได้นะคะ อ่า วางได้เลยนะคะ ไม่เลอะไม่หกสามารถเช็คได้
ทำความสะอาดได้ง่ายใช่ไหมครับ
ใช่ทำความสะอาดได้ง่าย แต่ถ้าวางตัวนี้คือเละแน่นอนค่ะ ต้องเข้าคาแคร์อย่างเดียวนะคะ
จะเป็นลม
ที่เอาของมาใส่นะฮะก็รบกวนเปิดขึ้นนิดนึงอ่ากลิ่นจะได้ไม่ติดนะครับ
ใช่ สามารถเปิดได้นะคะ ตัวนี้แต่งมาให้เรียบร้อยนะคะ
ครับผม
ปลายท่อ
ลายท่อ
เสียงดังกระหึ่มแน่นอนค่ะ
นึกว่าลำโพงโอ้ย
<laughs> แล้วก็มาในส่วนของมีมาพร้อมตัวสปอยเลอร์นะคะ มาพร้อมไฟเบรกดวงที่สามนะคะ โอเค เดี๋ยวเราชมรถรอบคันกันแล้วนะคะ เดี๋ยว เราจะมาชมในส่วนของห้องเครื่องกันนะคะ เดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันนะคะ ห้องเครื่องตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล
จะเป็นลม
ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ ขับประหยัดน้ำมันมากๆ แล้วก็ขับสนุกด้วยค่ะนะคะ การันตีจากผู้ใช้จริงนะคะ ผู้ใช้จริงนะคะ
It's the motherfucking Eagle Double G.
โอเคค่ะ หลังจากที่เราชมรถรอบคันกันหมดแล้วนะคะ ท่านใดที่สนใจหรือว่าอยากดูรถทดลองขับนะคะ รถของเราจอดอยู่ที่รามอินทรากมเจ็ดนะคะ เต็นท์ วายพีพี Auto นะคะ หรือว่าอยากโทรสอบถามก็โทรสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด สอง สาม หก สาม หก สาม หก นะคะ แล้วก็ของเราก็จะมีเพจมี ไลน์ แอดนะคะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ตามด้านล่างนี้เลยนะคะ สำหรับวันนี้น้องกุ้งขอตัวลาไปก่อน พบกันในคลิปวิดีโอถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ
It's the motherfucking Eagle Double G.